สวัสดีค่ะ นักเรียนป.2 ของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยคุณครูจะมาแนะนำในเรื่องจำนวนคู่และจำนวนคี่นะคะ ซึ่งก็มีใบงานให้นักเรียนไปทำด้วยนะคะ จำนวนคู่และจำนวนคี่เนี่ยเป็นยังไงนะคะ คี่เนี่ยเป็นคี่คอควายนะ ไม่ใช่คี่ขอไข่นะคะจำนวนคู่ค่ะ วิธีการดูจำนวนคู่เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันก่อนนะคะ มาดูผีเสื้อกันค่ะ ผีเสื้อของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ เดี๋ยวนับให้คุณครูดูนะ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ ผีเสื้อมีจำนวน 6 ตัวด้วยกันให้เราเขียนไว้เลยค่ะ ผีเสื้อมีจำนวน 6 ตัวนะคะ แล้วเราลองจับคู่กันค่ะว่าจะจับคู่กับผีเสื้อ ในการจับคู่เนี่ยเราจะต้องจับคู่ให้เป็น 2 ใช่ไหมคะ ฉันคู่กับเธอ ฉันคู่กับเธอ ฉันคู่กับเธอจับคู่ได้เห็นไหมคะ จับคู่ได้เป๊ะเลยไม่เหลือเศษผีเสื้อสักตัวหนึ่งเลยค่ะ แสดงว่า 6 ค่ะ เป็นจำนวนคู่ค่ะ เนื่องจากว่าสามารถจับคู่กันได้ ไม่เหลือคี่เลย ไม่เหลือเศษเลยค่ะ เราก็เขียนเลยค่ะ 6 เป็นจำนวนคู่ค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 2 กันบ้างค่ะ ตัวอย่างที่ 2 เนี่ยมานับไก่ไก่กันค่ะว่าไก่ไก่มีทั้งหมดกี่ตัวค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 มีทั้งหมดไก่ไก่อยู่7ตัวค่ะ เขียนลงไปก่อนค่ะ มีไก่จำนวน 7 ตัวค่ะ ต่อไปคุณครูจะจับคู่ไก่ไก่ค่ะ ไก่ไก่คู่แรกนะคะ ไก่ไก่คู่ที่ 2 ไก่ไก่คู่ที่ 3 อ้าว เหลือไก่ไก่อีก1ตัวค่ะ ไก่ไก่ตัวนี้ไม่มีคู่นะคะ แสดงว่า 7 ค่ะ เป็นจำนวนคี่ค่ะ เนื่องจากว่าเหลือเศษอยู่จับคู่กับเพื่อนไม่ได้แสดงว่าจำนวนนี้เป็นจำนวนคี่ค่ะ ฉะนั้นนะคะจำนวนคู่ค่ะ คือจำนวนที่สามารถจับคู่กันได้แล้วก็ไม่เหลือเศษเลยค่ะ และจำนวนคี่ก็คือจำนวนที่เมื่อจับคู่กันแล้วจะต้องเหลือเศษนะคะ นักเรียนลองดูในแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ ว่าลองวงดูค่ะ นับดูนะคะ ถ้าเกิดว่าวงแล้วจับคู่กันได้ก็แสดงว่าจำนวนนั้นเป็นจำนวนคู่ ถ้าวงแล้วจับคู่กันไม่ได้แสดงว่าจำนวนนั้นเป็นจำนวนคี่นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูสรุปกันนะคะว่าจำนวนคู่และจำนวนคี่มีเลขอะไรบ้างค่ะ ซึ่งเลขโดดนะคะก็คือมีตั้งแต่ 0 จนถึง 9 ค่ะ คือเลขที่อยู่ตัวคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายไม่มีคู่ไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็คือเลขโดด ทีนี้จำนวนคู่นะคะ เลขที่เป็นจำนวนคู่อันนี้คุณครูสรุปให้เลยนะคะ คือมี 0 มี 2 มี 4 มี 6 และมี 8 ค่ะ ตัวเลขพวกนี้เป็นจำนวนคู่นะคะ เพราะว่าเมื่อมีสิ่งของตามจำนวนพวกนี้ จับคู่กันแล้วยังไงก็จะเป็นคู่กันจะไม่เหลือเศษค่ะ ต่อไปตัวเลขที่เป็นจำนวนคี่ค่ะ ก็จะเป็นตัวเลขที่เหลือค่ะ ก็คือมี 1 มี 3 มี 5 มี 7 และมี 9 นั่นเองค่ะ ตัวเลขพวกนี้เมื่อจับคู่กันแล้วนะคะ จะเหลือเศษค่ะ อย่างที่เมื่อกี้ตัวอย่างที่แล้วที่คุณครูยกไปแม่ไก่ไก่เห็นไหมคะแม่ไก่ของเราเนี่ยจับคู่แล้วเหลือเศษก็คือเลข 7 เมื่อกี้เป็นจำนวนคี่นั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเลขจำนวน 2 หลัก หรือเป็นจำนวน 3 หลักบ้างล่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวนั้นเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ ถ้าให้เรามาวาดว่าจับคู่กันได้หรือเปล่านั้น อาจจะเยอะเกินไปนะคะ ฉะนั้นค่ะวิธีการนะคะ อย่างเช่น 22 ค่ะ 22 เนี่ยเป็นจำนวนคู่ค่ะ เพราะว่า ให้เราดูที่ด้านหลังค่ะ ก็คือหลักหน่วย ดูที่หลักหน่วยหลักหลังสุดอย่างเดียวนะคะ ว่าหลักนั้นเนี่ยอยู่ในหมู่ไหน ถ้า 2 เห็นไหมคะ 2 จับคู่กันได้ 2 อยู่ในจำนวนคู่แสดงว่า 22 เนี่ยเป็นจำนวนคู่ค่ะ ต่อไปค่ะ 45 ให้เราดูตัวเลขหลังสุดเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือด้านหลังเท่านั้นค่ะ ข้างหน้าจะเป็นเลขอะไรไม่ต้องไปสนใจเลยค่ะ ดูแต่ข้างหลังนะคะ ซึ่งข้างหลังเป็นเลข 5 ค่ะ เลข 5 เนี่ยถ้ามีสิ่งของจำนวน 5 ชิ้นด้วยกันนะคะ จับคู่กันแล้วก็จะไม่เป็นคู่ค่ะ จะเหลือเศษด้วยกัน ฉะนั้น 5 เนี่ยจึงเป็นจำนวนคี่นะคะ ซึ่งคุณครูได้สรุปเอาไว้ข้างบนแล้วค่ะ ต่อไปลองดูตัวอย่างอีกค่ะ 120 ข้างหน้าจะเป็นอะไรคุณครูบอกแล้วไม่ต้องสนใจค่ะ ดูแค่ตัวหลังเท่านั้นก็คือหลักหน่วยหลักเดียวเท่านั้นค่ะ 0 อยู่ในหมู่นี้แสดงว่า 120 เป็นจำนวนคู่ค่ะ ต่อไปค่ะ 69 ค่ะ ให้ดู ด้านหลังอย่างเดียวค่ะ 9 อยู่ในหมู่นี้ค่ะ แสดงว่า 69 เป็นจำนวนคี่นั่นเองค่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ลองบอกคุณครูหน่อยค่ะว่า 133 เนี่ยเป็นจำนวนคู่หรือเป็นจำนวนคี่นะคะ ช่วยคอมเมนต์ตอบใต้คลิปคุณครูหน่อยนะคะ สรุปนะคะว่าจำนวนคู่เนี่ยก็คือจะมีเลข 0 2 4 6 และ 8 ค่ะ ส่วนจำนวนคี่นะคะก็คือมี 1 3 5 7 และ 9 นั่นเองค่ะ ฉะนั้นตัวเลขอะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วยตัวเลขพวกนี้นะคะ เราก็สามารถแยกออกค่ะว่าเป็นจำนวนคู่หรือเป็นจำนวนคี่ค่ะ ลองไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ